สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Together อีกครั้งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เมื่อหญิงสาวชาวต่างชาติได้นั่งเครื่องบินมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ และได้เดินทางออกจากสนามบินเพื่อไปยังที่พัก โดยได้นั่งแท็กซี่เพื่อไปโรงแรมโดยใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 30 นาที และเมื่อมาถึงโรงแรมนั้น เธอก็ได้บอกว่าห้องพักมีขนาดกว้างขวางมาก แต่มองไม่เห็นวิวข้างนอกเลย เพราะยังมืดอยู่แล้วก็มีห้องน้ำที่ใหญ่และสะอาด แล้วก็ได้ซื้อวุ้นมะพร้าวมาจากเซเว่น ซึ่งปกติไม่ได้ชอบมะพร้าวแต่อยากลองซื้อมากินดู เมื่อเธอได้กินแล้วเธอก็ต้องบอกว่ามีรสชาติที่เข้มข้น และเม็ดแมงลักก็ยังกินแล้วก็จะสดชื่น และในเช้าวันต่อมาเช้านี้ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆ พวกเขาได้ออกเดินทางไปข้างนอก และเธอได้บอกว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างร้อน ได้แนะนำว่าหากคุณมาเที่ยวที่เมืองไทยอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วย และเมื่อถึงเวลาเที่ยง พวกเขาตัดสินใจเลือกกินบะหมี่ร้านยอดนิยม และเธอก็ได้สั่งแบบที่มีท็อปปิ้งทุกอย่าง เธอได้บอกว่าเกี๊ยวของร้านนี้รสชาติอร่อยดีจริงๆ และเธอก็ได้แวะซื้อกาแฟมากิน ซึ่งกาแฟร้านนี้ก็จัดได้น่ารักมาก แล้วเธอก็กลับมาที่โรงแรมอีกครั้ง เธอได้บอกว่าโรงแรมนี้สระว่ายน้ำดีจริงๆเลย แต่เธอคิดว่าพรุ่งนี้เธอจะมาว่ายน้ำเล่น และเขาก็สั่งเบียร์ไทยมากินอีกด้วย หลังจากนั้นพวกเขาได้พากันขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อที่จะไปเที่ยวที่อื่นต่อ และเมื่อลงจากสถานีรถไฟฟ้าแล้ว เธอก็ได้เดินตรงเข้าไปที่ร้านเช่าชุดไทย เพื่อที่ต้องการจะไปดูวัดสวยๆ และที่แห่งนี้เป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ยอดนิยมอีกด้วย ซึ่งภายในร้านแห่งนี้มีชุดให้เลือกอยู่มากมายหลากหลายสีสัน แล้วก็มีแบบให้เลือกตามตัวอย่างในอัลบั้มรูปอีกด้วย แล้วเธอก็ได้ใส่ชุดไทยซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามมาก และในตอนนี้พวกเขาพร้อมที่จะเดินทางไปยังวัดอรุณแล้ว และเมื่อได้เห็นวัดเธอก็ชื่นชมว่าขนาดเพดานของวัดด้านบนก็ยังสวยงาม ซึ่งวัดอรุณนะคะ ที่นี่จะมีบันไดสูงชันเป็นอย่างมาก แต่มันก็คุ้มค่าที่จะขึ้นไปด้านบน และได้ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอีกด้วย เป็นสถาปัตยกรรมที่มีความเป็นเอกลักษณ์ และมีลวดลายที่สวยงาม เธอได้บอกว่าคุณสามารถมองเห็นวัดที่อยู่ริมแม่น้ำได้ และหลังจากที่คืนชุดไทยแล้ว พวกเขาก็กลับมาที่สวนที่จัดอยู่ข้างวัด และจะมานั่งเรือที่นี่ และพวกเขาทั้งสองก็มาถึงห้างไอคอนสยาม พวกเขามาที่ห้างนี้ เพราะว่าจะมาหาของกินที่ห้างแห่งนี้ พวกเขาบอกว่ามีตลาดแบบนี้ในห้างอีกด้วย แล้วก็มีอาหารขายอยู่มากมายเต็มไปหมด และเธอก็แวะซื้อกล้วยทอด เธอได้บอกว่ากล้วยทอดนี้กรอบอร่อยดีจริงๆ หอมหวานกำลังดีอร่อยมากๆ และพวกเขาก็แวะซื้อชาไทยไป2แก้วเพราะอยากกินมากๆ พวกเขาก็สั่งแกงเขียวหวานกับผัดซีอิ๊วกุ้ง เธอได้ตักดูเส้นแล้วรู้ว่าเส้นนุ่มมาก เธอบอกว่าถูกใจกับอาหารที่นี่มาก และเครื่องปรับอากาศก็เย็นมาก และการที่ได้เห็นวิวแบบนี้ในเวลากลางคืนก็สวยไปอีกแบบ และพวกเขาก็ลงเรือเพื่อที่จะไปที่เอเชียทีคต่อ เธอบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เธอได้มาเที่ยวที่ประเทศไทย ซึ่งเมืองไทยนั้นเป็นสถานที่ที่มีชีวิตชีวาและไม่น่าเบื่อ ถึงแม้ว่าอุณหภูมิในตอนกลางวันจะร้อนอบอ้าว แต่กลางคืนอากาศแบบนี้ก็เย็นสบายดี และพวกเขาก็แวะซื้อน้ำมะม่วงปั่นมากิน เมื่อได้กินแล้วก็บอกว่ามะม่วงนี้รสชาติดี และไม่มีกลิ่นของสารแปลกปลอมอะไรเลย เมื่อเธอเดินไปเรื่อยๆ ก็ได้แวะซื้อรองเท้าน่ารักน่ารักมาคู่หนึ่ง และพวกเขาก็แวะมาร้านอาหารชื่อดัง เพราะพวกเขาก็อยากรู้ว่าร้านแมคโดนัลด์ในประเทศไทยนั้นจะมีรสชาติเป็นอย่างไร ซึ่งพวกเขาได้สั่งไก่ทอดมา 2 ชิ้น แล้วก็พายข้าวโพดมา 1 ชิ้น เมื่อเธอได้ลิ้มรสพายข้าวโพดนั้นก็บอกว่ารสชาติดีมากเลยทีเดียว และหลังจากนั้นก็ได้ขึ้นมาดูวิวดาดฟ้าของโรงแรม ซึ่งเป็นบาร์ที่นั่งชมวิวได้ด้วย และเห็นวิวของกรุงเทพทั้งหมด ซึ่งมีความสวยงามมาก ซึ่งพวกเขาก็ได้สั่งเครื่องดื่มมากิน และก็ได้ชมวิวบรรยากาศสวยๆในกรุงเทพไปด้วย และเช้าวันรุ่งขึ้น เธอก็ได้บอกว่าเมื่อวานมีความเพลียมากอยากนอนพักยาวๆ ก็เลยออกมากินอาหารในตอนเที่ยงเลย เมื่อมาถึงร้านอาหารพวกเขาก็สั่งข้าวผัดต้มยำและไก่ซอสโหระพา ซึ่งเมื่อได้กินแฟนของเธอก็บอกว่ามีรสชาติที่ค่อนข้างเผ็ด แต่เธอก็ชอบกินเผ็ด เพราะว่าเธอมีชาเย็นหวานๆแก้เผ็ดได้เหมือนกัน แล้วก็สั่งข้าวเหนียวมะม่วงมากิน ซึ่งแฟนของเธอนั้นชอบมากๆ และเธอก็ได้แวะมาซื้อกาแฟในโรงแรมใกล้ๆแถวนั้น ร้านกาแฟในกรุงเทพแต่ละแห่งจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วเธอก็ได้แวะมาว่ายน้ำภายในโรงแรมเพื่อที่จะพักผ่อนและได้ผ่อนคลายกับอากาศที่ร้อนอีกด้วย ซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ต้องรีบไปยังพระบรมมหาราชวังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งราคาบัตรนะคะจากคนละ 500 บาท ซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงามและคุ้มค่าจริงๆ นักท่องเที่ยวจะต้องมาที่นี่ และในการเข้าชมวัดที่สวยงามแห่งนี้ สถานที่แห่งนี้มีเสียงระฆังและเสียงลมและเป็นเสียงที่ไพเราะฟังแล้วก็จะเพลินดี เธอบอกว่าอากาศค่อนข้างร้อนเหมือนกันนะ เมื่อพวกเขาออกมาจากพระมหาราชวังแล้วก็ได้สั่งชาไทยมากิน พวกเขาแวะเข้าร้านอาหารไทยชื่อดัง และเขาก็สั่งเมนูข้าวผัดหน้ากุ้งย่าง และต้มยำกุ้งรสเด็ด เธอได้บอกว่าเปรี้ยวเผ็ดแต่ก็อร่อยมาก ร้านอาหารที่นี่จะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา และก็จะได้เห็นวิวสวยๆอีกด้วย ซึ่งหลังจากนั้นเมื่อเธอกินอาหารเสร็จ เธอก็ได้บอกว่าอยากกินของหวานบ้าง และเธอเห็นว่าร้านนี้น่านั่งและของหวานก็ดูน่ากินมาก พวกเขาทั้งสองคนก็สั่งข้าวเหนียวมะม่วง และเธอก็ได้สั่งน้ำมะม่วงปั่นกับชาเขียวมะลิ เธอได้บอกว่ารสชาติชาเขียวทำให้มะม่วงหวานน้อยลง ดื่มแล้วก็รู้สึกสดชื่นมากๆ และเธอก็ยังบอกอีกว่าร้านนี้ตกแต่งได้ดีทีเดียวในการใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามาก และเมื่อเธอได้เดินออกมาจากร้านของหวานแล้ว ก็ยังเดินต่อไปที่จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยๆ เขาได้บอกว่าวัดอรุณนี้ที่พวกเขาไปมาเมื่อวาน วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสและสวยงามมาก และพวกเขาก็มาเดินเล่นที่เดอะวันรัชดา ซึ่งเป็นลักษณะของตลาดกลางคืนที่มีของขายมากมายและหลากหลายอีกด้วย และพวกเขาก็ได้สั่งโรตีกล้วยมากิน และเมื่อเธอกินเข้าไป เธอบอกว่ามีความกรอบหอมหวานมัน และตลาดที่นี่ก็มีความคลึกครื้นและสนุกสนาน และต่อมานะคะ เธอได้อยากนวดเพื่อผ่อนคลาย เธอก็นวดแบบอโรมา ซึ่งใช้เวลา 90 นาทีในราคา 1,100 บาท เธอได้บอกว่ารู้สึกได้ว่าเธอสดชื่นขึ้นและสบายตัวมากจริงๆ และพวกเขาก็ได้ซื้อของกินจากเซเว่นมาหลายอย่างเพื่อที่จะมาลองกินกัน ซึ่งวันต่อมาเขาบอกว่าทางโรงแรมนั้นก็มีรถรับส่งฟรี ซึ่งพาไปที่สถานที่ต่างๆ และพวกเขาก็ได้แวะกินอาหารเที่ยง และได้สั่งเป็นเมนูปอเปี๊ยะทอดกุ้ง และเนื้อปูผัดผงกะหรี่ และหลังจากนั้นพวกเขาก็พากันไปเดินเล่นที่ตลาดนัดจตุจักร เธอได้บอกว่ารู้จักที่นี่ เพราะว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งยอดนิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งตลาดแห่งนี้แบ่งออกเป็นหลายโซน มีทั้งโซนสัตว์เลี้ยงและอื่นๆอีกมากมาย เนื่องจากความร้อนและความกว้างใหญ่ของตลาดแห่งนี้ทำให้ใช้เวลาในการเดินน้อยลงและเดินไม่ไหว และเธอก็รู้สึกเหนื่อยจากการเดิน เธอจึงได้เลือกร้านที่มีเครื่องปรับอากาศ และได้สั่งน้ำมากินเพราะว่าอากาศข้างนอกค่อนข้างร้อนมากๆ และพวกเขาก็ได้มาเที่ยวที่สยามซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้ง เธอก็ได้แวะมาจุดถ่ายรูปสวยๆ เธอบอกว่าที่กรุงเทพนี้เป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาจริงๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูความคิดเห็นของคนที่ได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ คอมเมนต์แรกนะคะได้กล่าวว่าคุณใส่ชุดไทยแล้วสวยงามมากครับ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะก็ได้กล่าวว่าชุดไทยพื้นบ้านก็สวยงามอยู่แล้ว สวมใส่จะดูสวยมากเช่นกัน ส่วนคอมเมนต์ถัดไปก็กล่าวว่าสีสันของกรุงเทพสุดอลังการชมให้จุใจ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปก็ได้กล่าวอีกว่า โดยทั่วไปสีของขนมไทยจะมาจากพืชธรรมชาติ เช่นสีเหลืองทำมาจากขมิ้น ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้กล่าวว่าคุณท่องเที่ยวในประเทศไทยอย่างมีความสุข ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้กล่าวว่าไทยแลนด์มีครบหมดทุกอย่าง มีทั้งกุ้งหอยปูปลาและจระเข้ ส่วนอาหารนั้นมีให้เลือกหลากหลายเมนูมากเลยนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับฟังจนจบ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Thailand Together ของเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปสวัสดีค่ะ